ทุกวันนี้เราก็มีเครื่องมือนะ ว่าตั้งครรภ์แล้วหรือไม่ตั้งครรภ์เนี่ยสามารถตรวจสอบได้นะครับ แต่ก็มีการอ้างอีกว่าทุกวันนี้ มันรู้ผลหลังปฏิสนธิแค่วันเดียวเลยนะครับคือปฏิสนธิหนึ่งวันนะครับตรวจปุ๊บรู้เลยขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะคนที่อ้างนี้เป็นใครนะ คราวนี้เป็นนักการเมืองบ้างนะครับ เป็นสสของพรรครีพับลิกันของรัฐวิสคอนซิน คือรัฐวิสคอนซินเนี่ยปัจจุบันเนี่ย การทำแท้งเนี่ย เขาอนุญาตให้ถึงอายุครรภ์ยี่สิบสองสัปดาห์นะครับแต่เธอบอกว่ามันนานไปนะครับยี่สิบสองสัปดาห์นี้ก็สี่ห้าสี่เดือนห้าเดือนนะ เขาบอกควรจะสามเดือนก็พอนะสิบสี่สัปดาห์นะครับก็เลยร่างเป็นกฎหมายขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็พยายามจะลดให้ทางวิสคอนซินเนี่ย ให้กฎหมาย การทำแท้งเนี่ยไม่ให้เกินสิบสี่สัปดาห์ ก็เลยอ้างว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีในการตรวจสอบการตั้งครรภ์เนี่ยมันก้าวหน้ามากแล้วนะ ปฏิสนธิแค่วันเดียวก็สามารถตรวจได้แล้วว่าท้องหรือไม่ท้องนะครับเธออ้างแบบนี้กับทางคณะกรรมการที่สอบสวนนะครับคือต้องบอกว่าประเด็นเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นปัญหาที่ใหญ่กว่าของสหรัฐก็คือประเด็นเรื่องสิทธิในการทำแท้งนะ ของสหรัฐเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าดราม่าที่สุดในโลกแล้วนะประเด็นนี้แล้วไม่รู้ว่าจุดจบจะอยู่ตรงไหนนะเพราะว่าฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยเขาก็สนับสนุนเรื่องของ pro choice ก็คือให้สิทธิ์ตัวผู้หญิงในการเลือกได้ว่าจะทำแท้งหรือไม่ทำแท้งแต่ส่วนฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาเลือกของฝ่าย pro life ก็คือมองว่าการทำแท้งก็คือการฆาตกรรมเด็กนั่นเองนะ ก็เรียกว่าเป็นการปะทะกันทางความคิดนะต้องขอย้อนไปนะว่าตกลงมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร คือต้องบอกว่าในช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้หญิงอเมริกันนะครับมีเสรีภาพในการทำแท้งจากการคุ้มครองโดยกฎหมายและรัฐธรรมนูญนะ แต่เพิ่งมาหายไปเมื่อสามปีที่แล้ว กฎหมายที่ทำให้ผู้หญิงมีเสรีภาพในการทำแท้งได้ถึงเกือบครึ่งศตวรรษมาจากคำวินิจฉัย ครั้งนี้คือ Roe v. Wade นะครับทำให้สิทธิการทำแท้งเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญอันนี้มีการตัดสินเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นคดีระหว่างผู้ร้องคือเจนโรนะหรือผู้หญิงที่ชื่อว่านอร์มาแมคคอรีแล้วก็ผู้ถูกร้องคือเฮนรี่เวดเป็นอัยการเทศมณฑลดัลลัสนั่นเองในเท็กซัสนะครับ คือย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่มีคดีเนี่ยทางผู้หญิงคนทางซ้ายนอร์มา แมคคอรีนะครับที่ใช้ชื่อสมมุติในการดำเนินคดีว่า เจนโรเนี่ย เธอตั้งครรภ์บุตรคนที่สามแต่เธอตัดสินใจจะไม่เก็บลูกไว้นะจะทำแท้งแต่ว่าเธออาศัยอยู่ในรัฐเท็กซัสซึ่งตอนนั้นกฎหมายของเท็กซัสเนี่ย ห้ามการทำแท้งยกเว้นข้อเดียวเลยก็คือ การตั้งครรภ์นั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตแม่นะครับ เหตุผลอื่นไม่ได้เลยนะครับถูกข่มขืนมาก็ทำแท้งไม่ได้ มีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวทำแท้งไม่ได้หรือมีหลักฐานว่าตัวอ่อนเกิดมาจะตายหรือพิการก็ทำแท้งไม่ได้นะ เธอก็มองว่าเนี่ยมันเป็นการลิดรอนสิทธิมนุษยชนลิดรอนกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะก็เลยยื่นฟ้องไปทางอัยการเขตเทศมณฑลของดัลลัสในรัฐเท็กซัสนะก็เลยมีการฟ้องร้องกันนะครับนี่คือยุคก่อนที่การวิจัยของโรกับเวดจะเริ่มขึ้นนะครับ จะแบ่งเลยแต่ละรัฐไม่เหมือนกันที่เข้มที่สุดเลยคือสีดำนะอันนั้นเพนซิลเวเนียอันนี้คือไม่ให้ทำแท้งเลยนะครับเป็นผิดสิ่งถูกกฎหมายเลยแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นคือสีแดงเนี่ย เหตุผลเดียวที่จะทำแท้งได้ก็คือพิสูจน์ได้ว่าถ้าตั้งครรภ์ต่อไปเป็นอันตรายต่อแม่นะครับ เขาจะเอาเหตุผลนี้เท่านั้นนะ ลงมาคือสีเหลืองนะอันนี้สีเหลืองเนี่ยเริ่มมีข้อยกเว้นเรื่องการถูกข่มขืนการมีสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเดียวกันนะครับหรือว่ายืนยันได้ว่า ตัวอ่อนเนี่ยพิการแล้วอะไรเงี้ยสีเหลืองนะส่วนสีฟ้าที่เสรีนิยมที่สุดเลยนะแคลิฟอร์เนียนิวยอร์กเนี่ยก็คือตามความเห็นของแพทย์เป็นหลักนั่นเองก็คือค่อนข้างเสรีนะครับอันนี้คือก่อนที่จะมีการพิจารณาซึ่งเธอคนนี้ อยู่ในรัฐเท็กซัสคือสีแดงตรงกลางเนี่ยนะ ก็ห้ามการทำแท้งก็เลยนำไปสู่การดำเนินคดีซึ่งผลที่ออกมาก็คือเขาพิจารณาว่า กฎหมายห้ามทำแท้งเนี่ยมันขัดต่อ กฎหมายรัฐธรรมนูญข้อที่มีการแก้ไขข้อสิบสี่พูดถึง right of privacy ก็คือสิทธิความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับ ก็คือการที่รัฐออกมาห้ามคนทำแท้งเนี่ยมันการละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญข้อนี้นะก็เลยมีการวินิจฉัยโดยศาลสูงสุดนะ ให้ทางเจนโลเนี่ยชนะไปเจ็ดต่อสองนะครับ หลังจากนั้นนะเสรีภาพในการทำแท้งของผู้หญิงสหรัฐก็ถูกคุ้มครองด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญของสหรัฐเองตั้งแต่ปีเจ็ดสามจนถึงปีสองพันยี่สิบสองก็คือ ใช้ได้สี่สิบเก้าปีนะแต่ทุกอย่างมาเปลี่ยนไปนะปีสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะเพราะมีการวินิจฉัยตัวนี้ออกมา ดับเบิลยู วี เจ ดับเบิลยู เอช โอ หรือ Jackson Women Health Organization Jackson Women Health Organization เนี่ย เป็นคลินิกทำแท้งแห่งเดียวในรัฐมิสซิสซิปปีนะครับ ก็คือสิทธิในการทำแท้งในสหรัฐเนี่ยคุ้มครองโดยกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วแต่ก็แต่ละรัฐเนี่ยเขาก็มีออกกฎหมายลูกมาทำให้การทำแท้งเนี่ยมีความสะดวกและความลำบากแตกต่างกันไปเนี่ยอย่างในของ มิสซิสซิปปีเนี่ยโอ้โหเขาออกกฎหมายค่อนข้างเข้มนะจน แต่เดิมเนี่ยคลินิกทำแท้งในรัฐเนี่ยมีหลายสิบแห่งนะสุดท้ายปิดไปเรื่อยๆจนเหลือแห่งนี้แห่งสุดท้ายนะครับ ก็นำไปสู่การฟ้องร้องนะครับโดยคลินิกแห่งนี้กับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของรัฐมิสซิสซิปปีนะครับในข้อหาเนี่ย มีการห้ามการทำแท้งหลังอายุครรภ์สิบสี่สัปดาห์ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกว่ามันละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งคดีอันเนี้ยกว่าจะตัดสินคือปีสองพันยี่สิบสองนะครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยตอนนั้นปีสองพันยี่สิบสองนะครับรัฐบาลตอนนั้นเป็นสมัยของโจไบเดนนะคนก็คิดว่าถ้าเป็นเดโมแครตซึ่งเป็นเสรีนิยมเนี่ย การพิจารณาเรื่องนี้ น่าจะมีประโยชน์กับทางกลุ่มที่สนับสนุนการทำแท้งนะแต่ว่าการตัดสินเนี่ยไม่ใช่ผู้นำประเทศนะไม่ใช่ฝ่ายบริหารต้องเป็นฝ่ายตุลาการนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันมีเรื่องของการเปลี่ยนตัวตุลาการมาเกี่ยวข้องด้วยก่อนหน้าสมัยของโจไบเดน ต้องย้อนไปสมัยของยุคของโอบามาเลยนะครับ คือจริงๆแล้วศาลสูงสุดของรัฐเนี่ยจะมีสมาชิกด้วยกันเก้าคนเป็นประธานสูงสุดหนึ่งคนแล้วก็ที่เหลือก็เป็นตุลาการสมทบอีกแปดคน ก็คือถ้ามีการโหวตอ่ะยังไงก็ไม่มีทางเสมอกันนะอ่าก็คือสูสีสุดคือห้าต่อสี่นั่นเอง นะฮะแต่ว่าในยุคสมัย ปี สองพันสิบหก ปีสุดท้ายที่โอบามาดำรงตำแหน่งเนี่ย ตุลาการสมทบท่านหนึ่งเสียชีวิตไปนะดังนั้นทำให้ศาลสูงสุดสหรัฐตอนนั้นเหลือแค่แปดคนตอนนี้ก็คือเดดล็อกเลยนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะ เสมอกัน สี่สี่ ก็คือเรียกว่า ตัดสินอะไรไม่ได้ก็เลยต้องมีความพยายามที่จะเลือกคนใหม่ขึ้นมา ซึ่งการตัดสินของศาลสูงสุดของรัฐเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าตุลาการหรือศาลสูงสุดคนนั้นเนี่ยใครเป็นคนเลือกมานะครับแนวทางในการตัดสินก็ขึ้นอยู่กับว่าเขา เลือกโดยผู้นำที่มาจากพรรคไหนนะครับ คือก่อนหน้าที่มีอยู่เก้าคนเนี่ยเป็นคนของรีพับลิกันห้าคน ของเดโมแครตสี่คนนะครับคือตอนนั้นรีพับลิกันได้เปรียบนะครับแต่พอตายไปคนหนึ่งคนที่ตายเนี่ยเป็นคนที่ทางผู้นำของรีพับลิกันเป็นคนเลือกนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสเลยนะที่ทางผู้นำของเดโมแครตเนี่ยจะเลือกสมาชิกของศาลสูงสุดเป็นตัวแทนของฝั่งเดโมแครตขึ้นมานะครับตอนนั้นคือเป็นช่วงปีสุดท้ายที่โอบามาดำรงตำแหน่งพอดีก็เลือกคนนี้มานะเลือกกับมือเลยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาปรากฏว่า ตามกฎของเขาเนี่ย นอกจากฝ่ายบริหารจะเป็นคนนำเสนอแล้วนะครับ ฝ่ายนิติบัญญัติรัฐสภาเนี่ยก็ต้องรับรองด้วยแต่ตอนนั้นสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่เสียงข้างมากเป็นของรีพับลิกันนะครับก็ดึงเกมไว้ไม่ยอมแต่งตั้งคนนี้เป็นสมาชิกศาลสูงสุดทันทีนะจนหมดวาระไปนะซึ่งตอนนั้นทางเดโมแครตก็คงคิดว่าอาจจะมีปัญหามากเพราะว่าคนที่จะมาต่อจากทางโอบามาก็น่าจะเป็นฮิลลารีคลินตันนะครับเรียกว่ามีเครดิตดีนะครับเพราะคู่แข่งเนี่ยรีพับลิกันตอนนั้นก็ยังดูว่าไม่น่าจะมีใครมาเป็นคู่แข่งได้นะครับหารู้ไหมว่าคนที่มาเป็นคู่แข่งของคลินตันตอนนั้น คืออดีต นักธุรกิจ หนุ่มเพย์บอยที่ชื่อว่าโดนัลด์เจทรัมป์นั่นเองนะครับคู่แข่งของฮิลลารีคลินตันแล้วก็เป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยแรกตอนนั้นไป แล้วจากนั้นก็เป็นวาสนาหรือเป็นโชคชะตาของ สหรัฐหรือเปล่านะครับที่ว่าในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาทำการแต่งตั้งสมาชิกศาลสูงสุดถึงสามคนนะครับ อืมอย่างที่บอกคนแรกที่ว่างอยู่นะครับ พอเขาดำรงตำแหน่งปุ๊บปี สองพันสิบเจ็ด แต่งตั้งเลยคนซ้ายคนแรก แล้วหลังจากนั้นต่อมานะครับมีคนหนึ่งเกษียณอายุไปคือสมาชิกศาลสูงสุดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เป็นแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ตลอดชีวิตนั่นเองนอกจากจะลาออกเองรีไทร์เองหรือว่าถูกไล่ออกจากพฤติกรรมมิชอบหรือไม่ก็เสียชีวิต คนแรกเสียชีวิตคนที่สองลาออกเองแล้วต่อมาปี สองพันยี่สิบ ช่วงท้ายของสมัยแรกของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย สมาชิกศาลสูงสุดคนหนึ่งเสียชีวิตอีกแล้วนะแต่คราวนี้เป็นของ ทางเดโมแครตเปิดโอกาสให้ทรัมป์เนี่ยแต่งตั้งสมาชิกศาลสูงสุดโดยสมัยของเขาสมัยแรกนะสามคนติดติดกันเลยนะแล้วดูครับ แต่ละคนเนี่ยอายุน้อยนะฮะ อายุน้อยหมดเลยคือเป็นเนี่ยอยู่กันนานนะครับ อืม ทำให้ตอนนั้นนะครับสมาชิกศาลสูงสุดของรัฐเนี่ย หกจากเก้าคนเป็นคนที่ถูกเลือกโดยผู้นำของรีพับลิกันนะครับ นี่คือภาพทั้งหมดในสมาชิกศาลสูงสุดของรัฐนะ คนที่ยืนนะครับด้านหลังเนี่ยสามจากสี่คนคือคนที่โดนัลด์ทรัมป์แต่งตั้งขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นมันมีผลเลยต่อไปจะมีการ เสนอคำวินิจฉัยอะไรนะครับ ทางฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้เปรียบมากๆนะครับ หกต่อสามนะครับ และพอคดีนี้นะครับ Dobbs Jackson Women Health Organization เนี่ย ปรากฏออกมาตามที่คาดไว้เลยครับ ก็คือเสียงออกมานะครับให้ทาง Jackson Women Health Organization แพ้คดีนะด้วยเสียงหกต่อสามนะครับก็คือคนของ Republican ห้าคนนะ คัดค้านหมดเลยนะแล้วประธานก็เป็น Republican ก็ยอมตามเสียงข้างมาก ก็เลยบอกว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะอย่างอันเก่าเนี่ย Roe v. Wade เนี่ย เขาบอกว่าการห้ามผู้หญิงทำแท้งเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ให้สิทธิ์ในการทำแท้งนะครับอ่า อันแรกบอกว่าห้ามขัดขวางแต่อันนี้เขามองว่าถึงห้ามขัดขวางแต่ก็ไม่ได้ให้สิทธิ์ไม่ได้สนับสนุนนั่นเอง ดังนั้นก็เลยมอบอำนาจในการออกกฎหมายควบคุมการทำแท้งเนี่ยกลับไปอยู่เป็นกฎหมายของระดับรัฐแทนนั่นเองนะครับอืมอันนี้คือสิ้นสุดการทำแท้งแบบเสรี ในสหรัฐ เป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษ ทำให้นี่ฮะปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับกฎหมายการทำแท้งในสหรัฐอเมริกา หลากหลายมากๆนะครับ อืม โดยดูจากความเข้มยิ่งสียิ่งเข้มคือ เรียกว่ากฎหมายควบคุมการทำแท้งเนี่ยเข้มมากนะครับ ถ้าเป็นสีดำนี่คือการทำแท้งในรัฐนั้นคือเป็นสิ่งผิดกฎหมายเลยนะครับยกเว้นข้อแม้บางประการเท่านั้นนะครับอย่างที่เห็นก็คือสีดำมีเท็กซัสเท็กซัสนี่จุดกำเนิดของ Roe and Wade นะ ก็กลับไปใช้เหมือนเดิมคือ ข่มขืนมาทำแท้งไม่ได้นะครับมีความสัมพันธ์ในครอบครัวทำแท้งไม่ได้ ตัวอ่อนมีปัญหาทำแท้งไม่ได้ ข้อแม้เดียวก็คือตั้งครรภ์ต่อไปผู้หญิงจะมีปัญหาเนี่ยอันเนี้ยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วนมิสซิสซิปปีซึ่งเป็นที่มาของการวินิจฉัย Dobbs and เจ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะแต่อันนี้ คลายกว่าเท็กซัสหน่อยหนึ่งคือ เรื่องการข่มขืนเนี่ยเขายังอนุญาตให้ทำแท้งได้นั่นเองแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ให้เลยนะก็แต่ละรัฐก็ต่างกันไปนะ แบบที่สีดำเนี่ยคือมีสิบสองรัฐด้วยกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีที่ใช้เรื่องของอายุครรภ์มานะครับ ก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปสีแดงสีฟ้าพวกนี้แต่ถ้าเป็นสีเขียวนะอย่างในนิวยอร์กเนี่ยอันนี้คือยังทำแท้งได้ทุกอายุครรภ์นั่นเองมีอยู่ด้วยกัน เก้ารัฐกับวอชิงตันดีซีนั่นเองนะครับที่สำคัญเลยที่เป็นประเด็นเนี้ยทั่วโลกวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นในรัฐทางขวามือจอร์เจียนั่นเองอันนี้เป็นสีแดง สีแดงนี้ยังไม่เข้มมากแต่ก็มีความเข้มงวดระดับหนึ่งเลยมันเกิดเรื่องกับเธอคนนี้นะครับเป็นนางพยาบาลวัยสามสิบปีชื่อว่าแอนเดนาสมิธ อันนี้เธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ แต่ตอนหลังก็มีวินิจฉัยว่าสมองตายจากลิ่มเลือดอุดตันในสมองนะครับ แต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยยังต้องถูกบังคับนะให้ใช้เครื่องช่วยหายใจต่อไปเพราะว่าเธอไปตรวจพบว่าตั้งครรภ์สองเดือนนะครับแล้วกฎหมายของจอร์เจียอย่างที่บอกนะสีแดงเนี่ย ห้ามทำแท้งหลังอายุครรภ์ ห้าถึงหก สัปดาห์ ห้าถึงหก สัปดาห์ประมาณเดือนครึ่งนะของเธอเนี่ยตั้งครรภ์ประมาณสองเดือน หมดสิทธิ์ทำแท้งผิดกฎหมายของรัฐก็เลยต้องยื้อชีวิตต่อไปนะครับทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่พอใจนะแต่ทำไงได้มัน มันผิดกฎหมายอ่ะรัฐเขาออกกฎหมายมาแบบนี้นะครับ เพราะเขามองว่า ห้าถึงหก สัปดาห์เนี่ยมันสามารถจับชีพจรของตัวอ่อนได้นะก็ถือว่าตัวอ่อนเนี่ยเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แล้วนั่นเองนะภาพนี้คือเธอถ่ายกับลูกชายคนโตนะครับก่อนที่จะเสียชีวิตนั่นเอง ก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับเธอก็มีชีวิตอยู่ด้วยเครื่องช่วยชีวิตนะ จนกระทั่งวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเธอก็ให้กำเนิดลูกชาย หลังจากตั้งครรภ์แค่หกเดือนเท่านั้นเองนะครับ น้ำหนักตัวออกมานี้แค่ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมคือน้อยมากนะครับ คือตามองค์การอนามัยโลกนี่ถือว่าเป็นการคลอดก่อนกำหนดชนิดที่รุนแรงมากๆนะ อยู่ในครรภ์แค่หกเดือนนะคือ อาจจะยื้อต่อไปไม่ไหวแล้วแพทย์เลยทำการผ่าคลอดออกมาครับ แล้วหลังจากนั้นสี่วันก็มีการถอดเครื่องช่วยชีวิตเธอนะเธอก็จากไปอย่างสงบนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ เรียกว่าเป็นช่องโหว่ของกฎหมายนะคือออกกฎหมายมาเนี่ยห้ามทำแท้งนะแต่ปรากฏว่าคนที่สมองตายไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีข้อยกเว้นยังไงกฎหมายไม่เขียนไว้ ทางแพทย์ก็เลยแบบว่า ยื้อชีวิตเอาไว้นะนานเท่าที่จะสามารถคลอดลูกได้นะแต่ปรากฏว่าลูกออกมานี่ก็ น้ำหนักน้อยมากนะก็ไม่รู้ว่าต่อไปอนาคต จะมีปัญหาหรือเปล่านะเลยต้องเป็นให้กำลังใจเลยเด็กคนนี้ชื่อว่า Chance Chance Smith นะ Chance นี่แปลว่าโอกาสนั่นเองเด็กคนนี้ก็เป็นที่จับตาสำหรับทั้งสองกลุ่มเลยนะ pro-life กับ pro-chance นะคือถ้าเด็กคนนี้เกิดขึ้นมาแล้วมีปัญหาเนี่ยกลุ่ม pro-chance ก็จะบอกนี่ไงกฎหมายตัวนี้นะทำให้เด็กคนนี้ต้องมีชีวิตอยู่ทั้งๆที่มีความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดเด็กคนนี้ก้าวผ่านอุปสรรคได้นะครับ โตขึ้นมาเป็นเด็กที่แข็งแรงหรือประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นนักบาสหรือเป็นสสเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยก็กลุ่มที่ pro-life เนี่ยก็อาจจะมองนี่ไงนะ คุณให้โอกาสเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถมีชีวิตได้เหมือนเราทุกคนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรอดูอย่างเดียวเลยใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกฎหมายตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนให้กำลังใจแชนสมิธกันหมดนะขอให้โตขึ้นมาเป็นเด็กที่มี สุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับ อันนี้คือปัญหาอย่างที่เห็นนะครับที่เห็นในตอนนี้โอ้โหปัญหามันเยอะมากนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน ให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นอีกนะสำหรับคนที่เป็นสสของทางริพับลิกันอย่างที่บอกเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่นะขึ้นไปรัฐทางบนนะ วิสคอนซิน อแมนดาเนสเวสกี้อย่างที่บอกพยายามจะเปลี่ยนนะของวิสคอนซินเนี่ย ห้ามทำแท้งหลังจากอายุครรภ์ยี่สิบสัปดาห์เนี่ยเขาบอกนานไปนะของไทยแล้วเนี่ยก็คือสิบสองสัปดาห์นะครับก็คือทำแท้งได้เลยแต่ถ้าเกิด สิบสองถึงยี่สิบสัปดาห์ต้องให้แพทย์อนุมัตินะครับอืมแต่ถ้าเกินจากยี่สิบสัปดาห์ก็ต้องดูว่า มีผลต่อแม่ต่อลูกหรือเกิดจากการตั้งครรภ์ที่มีการล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าเนี่ย ก็คล้ายๆกันเนี่ยของเขาก็จะให้ลดมาเลยสิบสี่สัปดาห์หรือสามเดือนนะ ซึ่งทางสสคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องนานขนาดนั้นหรอกทุกวันนี้เทคโนโลยีเนี่ยสามารถตรวจสอบการตั้งครรภ์ได้หลังจากปฏิสนธิแค่วันเดียวนะครับ จริงหรือเปล่านะครับคือต้องบอกเลยว่าที่อ้างแบบนี้นะ เป็นสูตรเลยนักการเมืองฝ่าย ริพับลิกันเนี่ยชอบอ้างอะไรที่มันไม่ค่อยตรงตามวิทยาศาสตร์นะครับเออเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับทุกวันนี้เวลาผู้หญิงจะตรวจว่าตัวเองตั้งครรภ์ก็มีชุดตรวจนั่นเองนะชุดตรวจฮอร์โมนที่ชื่อว่า เอช ซี จี Human Chorionic Gonadotropin นั่นเองนะครับจะตรวจจากปัสสาวะนะเพราะว่าหลังจากปฏิสนธินะฮะร่างกายของผู้หญิงเนี่ย จะผลิตฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเป็นตัวที่ยืนยันว่ามีการตั้งครรภ์หรือเปล่านั่นเองนะครับแต่กว่าจะรู้เนี่ยมันต้องเลยจากการปฏิสนธิไปแล้วนานกว่าสิบวันนะครับ วันเดียวไม่เป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ตัวอย่างของตัวการวัดฮอร์โมนตัวนี้นะครับ เอช ซี จี นะครับตัวสีเขียวนะ เห็นว่าหลังจากผ่านไปแล้วสี่สัปดาห์หลังปฏิสนธิเนี่ยจะขึ้นมาเยอะเลยแต่ก่อนหน้านั้นนะแทบไม่เห็นเลยนะ เออมันต้องใช้เวลานะครับข้อมูลของทางคลิฟแลนด์คลินิกระบุว่าข้อมูลตัวนี้ เอช ซี จี เนี่ย จะพบในกระแสเลือดนะหลังปฏิสนธิไปแล้วสิบเอ็ดวันนะถ้าในกระแสเลือดเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้ว แต่ถ้าตรวจกันเองไปซื้อชุดตรวจเนี่ยตรวจจากทางปัสสาวะเนี่ยมันต้องนานกว่านั้นนะดังนั้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่ สตรีบางคนตั้งครรภ์แล้วเนี่ย อาจจะรู้ตัวว่าตั้งครรภ์หลังจากผ่านไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็รู้บางคนรู้นะ แต่บางรายเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะจนกว่าประจำเดือนจะมาช้ากว่าปกตินะครับซึ่งในรายที่ประจำเดือนไม่ปกติอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะฮะ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสตรีบางคน ที่ตั้งครรภ์เนี่ยกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันผ่านไปแล้วหลายสัปดาห์ อันนี้มันมีผลด้วยนะกฎหมายที่ห้ามการ ทำแท้งเนี่ย สิบสองสัปดาห์เนี่ยบางคนยังไม่รู้ตัวนะครับ กลุ่มคนที่ให้ความสำคัญกับ pro-choice เนี่ยก็มองว่าโอ้โหมันลิดรอนสิทธิผู้หญิงไปหรือเปล่านะ คือต้องบอกว่าเวลาในการตรวจสอบการตั้งครรภ์เนี่ยมีความสำคัญในการตัดสินใจตั้งครรภ์ของผู้หญิงอย่างมากเลยนะครับ คืออันไหนจะเหมาะเนี่ย ในกฎหมายการทำแท้งเนี่ยมันต้องศึกษาหาจุดกึ่งกลางที่เหมาะสมนะสำหรับแต่ละสังคมต่อไปนะซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่ามันหาจุดกึ่งกลางยากนะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยหนึ่งแล้วเรื่องของจริยธรรมด้วยหนึ่งนะครับแต่สิ่งสำคัญตอนนี้นะอย่างที่เล่าเนี่ยเรื่องของแชนสมิธนะตอนนี้ ในเมื่อเกิดมาแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะฝ่าย pro-life หรือ pro-choice ต่างให้กำลังใจเขาทั้งหมดนะอยากให้โตขึ้นมาเป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับ